ดื่มน้ำ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน หลายคนบ่นว่ามันยาก และก็มีหลายคนทีเดียวที่ทำได้และสามารถทำได้ เพราะเห็นประโยชน์ของมัน โอ้ป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังวันนี้ หลายคนนะคะ พยายามที่จะทำให้ได้แล้วมันก็ทำได้ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามคนเราทำได้ ทำได้ทั้งนั้นถ้าหากว่ามีความตั้งใจที่จะทำ ทีนี้มามองถึงประโยชน์ ถ้าเห็นประโยชน์แล้วเนี่ยเราจะตั้งใจทำแน่นอน น้ำเปล่ามีประโยชน์ต่อระบบไหลเวียนของโลหิตแน่ๆเลยนะคะ แล้วมันจะสามารถทำให้เลือดเนี่ยไปส่งไปตามระบบต่างๆของร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ด้วยน้ำเปล่าๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ขับของเสียออกจากร่างกาย เป็นเรื่องที่มีประโยชน์แน่นอน เพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเรามีของเสียรับของเสียหรือว่าผลิตของเสียมากมายเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ทำขึ้นในร่างกาย เพราะฉะนั้นมันต้องขับออกนะคะ และน้ำเปล่านี่แหละมันช่วยขับออกได้ค่ะ ผิวอิ่มน้ำ อืม อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายนะคะ อยากจะมีผิวอิ่มน้ำเนี่ยไม่ต้องไปใช้อะไรมาตบตบตบเข้าไปนะ จากภายในนี่แหละดีที่สุด ดื่มน้ำเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้ผิวอิ่มน้ำหน้าตาสดชื่นสดใส ไม่ต้องมีเครื่องสำอางใดๆมาโปะซะด้วยซ้ำไปนะคะ ลดภาระไต หลายคนก็กังวลเรื่องนี้ เอ๊ะ ดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นภาระกับไตหรือเปล่า มาดูเรื่องนี้เลยค่ะ การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ จะทำให้ไปเจือจางโซเดียม แล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่ร่างกายได้รับ ก็เลยลดภาระให้กับไต ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป เรากินโซเดียม เรากินน้ำตาล เราบริโภคอะไรต่อมีอะไรเข้าไปเยอะแยะมากมาย น้ำนี่แหละค่ะ เขาจะไปช่วยเจือจาง แล้วก็ต่อมาก็คือช่วยการเผาผลาญ การเผาผลาญมันต้องมีน้ำ นึกง่ายๆเหมือนกับเครื่อง เครื่องซักผ้าค่ะ อัดเข้าไปแน่นๆ อัดเข้าไปแน่นๆ ไม่มีน้ำเลย มันหมุนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีน้ำเข้าไป มีน้ำเข้าไป มันจะได้หมุน มันจะได้ เคลื่อนไหว แล้วมันก็จะมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลออกมา เป็นผ้าที่ถูกซักให้ได้อย่างสะอาด เพราะฉะนั้น สำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวที่จะต้องดื่มน้ำ เพราะจะช่วยในการเผาผลาญนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ควบคุมน้ำหนักได้อย่างดีทีเดียว ทีนี้นะคะก็ลองดู ลองทำ ลองเริ่มดื่ม หลายคนบอกว่าไม่อยากจะดื่มน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่แหละ ลองดูค่ะ มันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร และที่แน่ๆนะคะ นอกจากน้ำเปล่าที่มีประโยชน์แล้ว น้ำอีกน้ำหนึ่งที่เราควรจะมีให้กันนั่นก็คือน้ำใจ น้ำใจที่มีให้กันเนี่ยแหละค่ะ จะช่วยทำให้สังคมเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น แบ่งปันน้ำใจให้กันและกันนะคะ วันนี้โอป้าหาเรื่องมาเล่าให้ฟังเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ